ในตัวคลิปนี้ครับก็จะเป็นการสอนวิธีการใช้งานนะครับ ระบบ ลงเวลาเข้าออกการทำงานนะครับ ระบบบันทึกเข้าออกการทำงานนะครับ สามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับ จะไม่แจ้งเตือนผ่านไลน์ก็ได้ จะแจ้งเตือนผ่านไลน์ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่เราจะ ตั้งค่านะครับ ตัวระบบนะครับ เขียนด้วย PHP นะครับ ฐานข้อมูลเป็น MySQL นะครับ รันผ่าน แซม นะครับ หรือจะลงบนเซิร์ฟเวอร์จริงก็ได้นะครับ ก็ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ล็อกอินเข้ามานะครับ แอดมิน รหัสผ่านนะครับ ใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตัว default ค่อยมาเปลี่ยนรหัสผ่าน จากหลังบ้านเอานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็คือลงเวลาการทำงานนะครับ ตอนแรกเราก็เข้ามาดูก่อนนะครับ มีผู้ใช้งานนะครับ มีแผนกนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็อาจจะต้องสร้างแผนกก่อน อันนี้ก็มีเพิ่มมาแล้วครับ แผนกบริหารบัญชีการเงินนะครับ สามารถลบแก้ไขได้ครับ เช่นเราจะลบ การเงินออกนะครับ เห็นไหมครับ ลบการเงินออกไปเรียบร้อยแล้ว เราจะแก้บัญชีแก้ไขบัญชีนะครับ เป็นบัญชีการเงินนะครับ ไปอยู่ด้วยกันนะครับ ก็พื้นฐานทำได้ครับ ลบแก้ไขนะครับ ต่อมาก็มาเพิ่มครับ เพิ่มแผนก แผนก ไอ ที เห็นไหมครับ ก็ ปกติครับ ต่อมามาเพิ่มผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งาน ก็มาเพิ่มผู้ใช้งานครับ ชื่อนะครับ ในการเงินมีเยอะนะครับ เลือกแผนกไปอยู่การเงินนะครับ ตำแหน่งเป็นผู้จัดการนะครับ หมายเหตุ ไม่มี ชื่อผู้ใช้สุรศัยศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นแค่ผู้ใช้งานนะครับ บทบาท สถานะก็คือใช้งาน กดบันทึกเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผู้ใช้งาน ถามว่าลบได้ไหมครับสมมติว่าจะลบออกนะครับ กดลบ สมมติว่าจะลบออกนะครับ การการเงิน มีเยอะครับ กดลบออก เห็นไหมครับ ก็ลบไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเพิ่มใหม่นะครับ ไปเพิ่มผู้ใช้งานใหม่ นะครับ ก็ในการเงินมีเยอะนะครับ เลือกแผนกบัญชีการเงินใหม่นะครับ ตำแหน่งผู้จัดการ โอเคครับ ใส่เขาใหม่ กดบันทึกครับ โอเค ก็ได้เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมาคราวนี้เรามาตั้งค่าการแจ้งเตือนผ่านไลน์กลุ่มนะครับ โอเค ให้เราไปทำโทเค็นไลน์นะครับ วิธีการทำโทเค็นไลน์นะครับ ให้เราไปที่ไลน์ เข้า Google นะครับ เรา search คำว่า Line Notify นะครับ เลือกที่ Line Notify ครับ เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบครับ เข้าไปที่เข้าสู่ระบบผ่าน ไลน์ ของตัวเองครับ โดยใช้อีเมล นี่ครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เป็น user ของตัวเองนะครับ แล้วเลือกคำว่าหน้าของฉัน พอไปที่หน้าของฉันแล้วเนี่ยครับ ก่อนหน้านี้เราต้องไปสร้างไลน์กลุ่มก่อนครับ ไปสร้างไลน์กลุ่มที่ไลน์ของเราครับ นี่ครับ เราก็สร้างไลน์กลุ่มครับ ผมสร้างคำว่า test work time นะครับ ตรงนี้ไลน์กลุ่ม พอสร้างไลน์กลุ่มเสร็จแล้วครับ ก็ refresh หน้านี้สักทีหนึ่งครับ พอ refresh เสร็จแล้วลองมาที่คำว่าออกโทเค็นครับ เรา search ตรงนี้ครับ search คำว่า test work time นะครับ เห็นครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ test work time ใส่ชื่อโทเค็นจะ alert ครับ ก็เขียนว่า alert ก็ได้ครับ ธรรมดา alert เสร็จแล้วก็กดคำว่าออกโทเค็นครับ ก็จะได้เลขโทเค็นมาครับ ก็กดคัดลอก กดคัดลอก กดปิดไปครับ คราวนี้มาที่หน้าระบบของเราครับ เอาโทเค็นรายกลุ่มมาใส่ตรงนี้ครับ แล้วกดบันทึก เห็นไหมครับ โทเค็นเห็นไหมครับ ที่เรากรอกลงไปแค่มันก็จะเป็นโทเค็นนี้ปัจจุบันนะครับ อัปเดต ถ้าเราจะไม่ทำก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ตัวไลน์เสร็จแล้วในฐานข้อมูลของเรานะครับ ที่ไลน์เนี่ยจะเป็นเลขโทเค็นนะครับ ตรงนี้ ที่เราอัปเดตไป เสร็จแล้วให้เรามาที่ไลน์ครับ มาที่ไลน์ครับ มาที่ไลน์กลุ่มครับ Test Work Time ให้เราเชิญครับ กดคำว่า ไลน์ นะครับ พิมพ์คำว่า ไลน์ แล้วก็ขีด ไลน์ แล้วก็เว้นวรรค Notify ครับ กดเชิญนะครับ ไลน์ Notify ก็จะเข้ามาครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีการบันทึกเวลาเข้าทำงาน อันนี้ก็จะเป็นเสร็จสิ้นการตั้งค่าบน ไลน์ นะครับ ต่อไปก็จะมีการเข้างานออกงานนะครับ ประวัติการเข้าออกทำงาน อันนี้แอดมินก็จะเห็นนะครับ คราวนี้เราออก เราออกจากระบบนะครับ ให้ User ธรรมดาเข้ามาครับ ก็คือ นายขยันทำงานนะครับ ขึ้นมาครับ ก็คือรหัสศูนย์ศูนย์หนึ่งที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ เห็นครับ เวลาเข้าทำงานนะครับ ตอนนี้ สิบโมงสิบเอ็ดนาทีครับ คือเราไม่สามารถแก้ได้ถูกไหมถ้าเราถ้าให้ให้ user เนี่ยเป็นคนแก้เวลาทำงานได้ มันก็มา สิบโมง แต่ไปแก้ว่ามา เจ็ดโมงเช้าก็ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะล็อกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากล็อกเนี่ยก็สามารถไปแก้โค้ดได้ครับ ไปแก้โค้ดเอาเองได้นะครับ สามารถไม่ต้องล็อกเวลาทำงานครับ ก็เวลาแก้โค้ดก็เข้าตาม path ตรงนี้เลยครับ php time แล้วก็ in dot php ตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราลองทำก่อนนะครับบันทึกการทำงานครับ การเข้างาน กดบันทึก เห็นไหมครับ ตรงไลน์ก็แจ้งเตือนขึ้นมาเลยทันที เห็นไหมครับ alert เข้างาน นายการเงินมีเยอะ แผนกบัญชีการเงินเข้างานเวลานี้ เห็นไหมครับ แจ้งขึ้นมา พอเข้างานเสร็จปุ๊บ ตัวเว็บเนี่ย มันจะ response ตัวหน้าเพจวิ่งเข้ามาที่ตัวออกงานเลยนะครับ ขึ้นมาออกงานเลย เราก็กดออกงานครับ พอกดออกงานเสร็จ ตรงที่ออกงานเนี่ยก็ไม่มีขึ้นมาแล้วครับ หมดแล้ว เขียนมาครับ ก็จะขึ้นว่าเลิกงานนะครับ เข้างานแล้วก็เลิกงานนะครับ สิบโมงสิบสองนาทีนะครับ คราวนี้ก็มีประวัติการเข้าออกงาน เห็นไหมครับ เข้างานตอนนี้ออกงานตอนนี้ เห็นไหมครับ กลับไปที่แอดมินครับ กลับไปที่แอดมินแอดมินก็จะเห็นประวัติการเข้าทำงานออกทำงานนะครับ การเข้าทำงาน การออกงานนะครับ การเลิกงาน เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาแบบตรงนี้ ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับ กับระบบการบันทึกเวลาเข้าออกงานนะครับ work in work out นะครับ สามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้